ผมกล้าบอกตรงนี้ได้เลยครับว่า เหล่าเกมเมอร์ถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่นอน เพราะน้อยคนนักนะครับ ที่จะมีครูชวนนักเรียนมาเล่นเกมออนไลน์ด้วยกัน ในเวลาเรียนแบบนี้ แถมครูเนี่ยยังเป็นบอสใหญ่หรือ game master ดูแลเกมให้สนุก และเชื่อมต่อกับการเรียนภาษาอังกฤษได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ
Please stand up. Good morning, everyone. How are you today? I'm fine and I'm excited too, just like you guys. Sit down, please. ก่อนหน้าที่จะมาเป็นครูก็เป็นเด็กติดเกมมาตลอดตั้งแต่เด็กจนโต เราก็เป็นเด็กผู้หญิงเราก็เล่นเกมไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าเราชอบเล่นเกมมากๆ แล้วเราก็สังเกตเห็น เด็กๆก็ชอบเล่นเกม เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกแนวทางว่าเอ๊ะมันจะมีวิธีการไหนบ้างที่จะทำให้การเรียนการสอนมันดูแบบดูมีความเป็นเกมมากขึ้นแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อณนภาพลแสนนะคะ ชื่อเล่นชื่อมายค่ะ ก็ตอนนี้เป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนโกศลภัทรวิทย์ค่ะ สอนวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของวิชาภาษาอังกฤษอ่านเขียนค่ะ เดี๋ยวลองดูที่ชีตนะคะ ที่ให้เนาะพลิกไปด้านหลัง
You were looking at me, I was looking at you. We didn't say much, but well, both of us knew.
เรียกว่าคำกริยานั่นเองเนาะ Whereas แปลว่าในขณะ
We knew because we couldn't help but simply smile.
ที่ใช่ไหมลูกในขณะคือเราสอนวิชาภาษาอังกฤษอ่านเขียนค่ะ ต้องยอมรับตรงๆว่ามันค่อนข้างยากและน่าเบื่อ เราต้องพยายามที่จะ entertain เราต้องพยายามที่จะทำให้เขารู้สึกร่วมกับเรา รู้สึก enjoy รู้สึกสนุก แล้วก็เราอยากให้เขามีทัศนคติที่ดีกับวิชาภาษาอังกฤษ That's overbearing ความ ความเอาแต่ใจความพยายามที่จะ protective his
คลาสของมิสมายนะคะ จะไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมค่ะ เข้ามามันต้องเป็นการเรียนรู้ที่แปลกใหม่ตลอดเวลา แล้วก็จะมีความน่าตื่นเต้น เข้ามาเรียนคลาสมิสมายเราจะไม่มีความเบื่อเลยค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นดีค่ะเพราะไม่เคยมีอะไรแบบนี้มาก่อนก็เหมือนแบบได้เปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆเยอะมากเพราะปกติจะเรียนกันอยู่บนห้องใช่ไหมคะแล้วก็จะอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยไม่เคยมีอะไรมาแบบนี้มาก่อนก็ตื่นเต้นดีค่ะ
เขาเป็นคนที่ สามารถเข้าถึงจิตใจของผู้อื่นมากครับ สามารถแบบว่าดูว่าเรา มีความสนใจเรื่องไหนแล้วเขาจะปรับการสอนของเขาให้เข้ากับความสนใจของเรา
ถูกไหมอันนี้ก็คืออีกหนึ่งในความทรงจำ
มาถึงตรงนี้หลายคนคงตั้งคำถามกันแล้วนะครับว่าการเรียนการสอนที่มีเกมออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันเรียกว่าอะไร ผมมีคำตอบให้ครับ รูปแบบการเรียนการสอนนี้คือ Gamification เป็นการใช้กลไกของเกมมากระตุ้นและสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โอ้โห ซึ่งครูเนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอนได้ทุกวิชาและมากไปกว่านั้น ครูเนี่ยยังสามารถสร้างเกมได้ด้วยตนเองอีกด้วยเฮ้ย
ในช่วงแรกๆอะนะคะก็ต้องค่อนข้างศึกษาพอสมควร เพราะว่า gamification ก็จะมีหลักการของเขาว่าเราจำเป็นจะต้องมีอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นแบบกฎกติกาที่ชัดเจนมีการแข่งขันมีการมอบรางวัลต่างๆไม่ว่าจะเป็นรางวัลจริงๆคำชมหรือว่าแม้แต่จะเป็นแต้มเป็นคะแนนอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องศึกษาก่อนตอนนี้ถ้าหลักๆเลยที่ใช้เยอะที่สุดอะนะคะก็จะเป็น Classcraft Classcraft จะเป็น ส่วนของการควบคุมชั้นเรียนคือปกติอะถ้าเราพูดถึงเกม ในการเรียนการสอนนะคะเราก็จะมักจะนึกถึงแบบจะเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า Classcraft เป็นแนวที่ต่างออกไป Classcraft จะเป็นการควบคุมชั้นเรียนเป็น Classroom Management ก็คือเราจะเอาแนวของเกมอะมาทำให้การเรียนการสอนในห้องอ่ะดูเรียกว่าเปลี่ยนมุมมองของเขาว่าการบ้านแต่ละการบ้านที่เขาทำงานแต่ละงานที่เขาทำอ่ะมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เขาได้รับแต้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดเพราะฉะนั้นคือทุกๆการกระทำของเขามันจะทำให้แบบว่าเขาจะได้ เขาจะได้ผลตอบรับแทนทุกๆ ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็จะรู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าทุกๆ ครั้งเขาก็เหมือนพอเขาได้แต้มอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็จะมี skill เขาจะแอบแบบขอส่งงานช้าหนูขอใช้ skill ส่งงานช้าหน่อยได้ไหม อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ว่านอกเหนือจาก Classcraft ก็จะมีในส่วนของแบบกิจกรรมที่เป็น gamification อื่นๆ อย่างเช่นแบบว่ามายก็จะใช้ Genially นะคะ ก็จะเป็นแบบตัวเกมที่เป็นลักษณะมีจอยเกมมีแบบเด็กๆ มาเล่นกันนะคะ หรือว่าจะเป็นของเกมไพ่ต่างๆนะคะ เพราะว่ามายสังเกตว่าเด็กๆเนี่ยชอบเล่นเกมแบบเป็นพวกบอร์ดเกมการ์ดเกมไพ่ต่างๆเนี่ยค่ะ เราก็เอามาใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนด้วย
คาซาฟก็คือคล้ายๆเกมอะที่เป็น เกมเวลา เหมือนกับว่า ถ้าเรา ส่งงานครบตามเวลาอย่างเงี้ยครับพี่ ตามเวลาที่ครูมายกำหนดครับเราก็จะได้ แต้มเพิ่มหรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับว่าเรื่องการคะแนนเก็บอะไรก็แล้วแต่ครับถ้าสมมุติว่าผมส่งช้าเนี่ย มิดมายเขาก็จะมีสิทธิหักคะแนนเก็บของผมเพราะว่าผมส่งช้า
ถ้าเป็นการเล่นเกมใช่ไหมคะมันจะเป็นการฝึกณตอนนั้นเลยค่ะเพราะว่าแบบถ้าเราไม่เข้าใจอะไรปุ๊บอย่างนั้นเราก็มีครูมีเพื่อนแล้วก็เป็นกิจกรรมที่แบบมันสนุกสนานแล้วก็สามารถปรึกษากับเพื่อนได้คือมันได้ทั้งความสนุกแล้วก็ได้ความรู้ในเวลาเดียวกัน
Boring adjective boring แปลว่าอะไร
ที่เราเรียนสาระอย่างเดียวมันน่าเบื่อมากเลยค่ะพี่ แต่ถ้าเรามีเกมกับสาระเนี่ย เช่นมิดมาที่สอนในห้องอะค่ะ เกม Minecraft อย่างเงี้ย เป็นเกมที่วัยรุ่นทุกคนอะที่จะเคยเล่นนะคะพี่ มันทำให้เรามีความสนใจมากขึ้นนะคะ
เกมที่เขานำมาประยุกต์ใช้ในการสอนก็มี Kahoot Minecraft ดังที่เราเห็นครับ แต่ที่เป็นส่วนสำคัญผมมองว่าเพลงจะสามารถทำให้เราจำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ง่ายมากขึ้นครับ เขานำคำศัพท์ที่เราไม่รู้หรือว่าทำ quest ต่างๆ ในเกมเขาจะออกแบบมา แล้วก็ให้นักเรียนเป็นคนเล่นเพื่อให้เรียนรู้คำศัพท์ระหว่างในการเล่นเกมครับ
รู้สึกชอบครับ เพราะว่าแบบมันไม่ได้แบบแค่เหมือนในอ่านหนังสืออย่างเดียวทำแบบฝึกหัด แต่มันมีการสนุกความสนุกเพิ่มมาด้วยครับ มันเป็นแบบคล้ายๆเกมที่เราเล่นอยู่ในอยู่แล้วครับ มีบางอย่างที่แบบมันเสมือนแบบเหมือนเกมที่เราเล่นอยู่ตามปกติอยู่แล้วแล้วแบบมาเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยครับ มาดัดแปลงเพื่อแบบใช้ในการเรียนการสอนครับ
นับได้ว่ารูปแบบการเรียนการสอนแบบ Gamification ที่ครูมายเลือกมา โอ้โห โดนใจลูกศิษย์เข้าไปเต็มๆเลยล่ะครับ เพราะพวกเขาได้เล่นเกมที่ชื่นชอบ พร้อมกับการได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปแบบเนียนๆ
ถ้าสมมุติว่าเราสอนเฉยๆไม่มีกิจกรรมอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะไม่เคยลองเหมือนกันนะลองเอามาเปรียบเทียบดูเวลาเราสอนเฉยๆเนี่ยเด็กๆเขาก็จะไม่ค่อยมีความรู้สึกสนใจ แล้วก็ความเข้าใจของเขาก็ต่ำกว่าเพราะเขาไม่สนใจอะนะมันก็ส่งผลมาคือพอผลออกมาเนี่ยมันไม่ชัดเจนเลยไม่ได้อย่างที่เราต้องการเลย
เขาไม่เห็นว่าครูเองงั้นมาครับ
แปลว่าเคี้ยวค่ะ You would like feedback on your where your แต่ว่าพอเราใช้เกมปุ๊บเด็กๆเขาสนใจมากขึ้นคือเขามีความอยากที่จะรู้จะเข้าใจมากขึ้นเพราะถ้าเขาเข้าใจเขาจะเล่นเกมได้เขาก็เลยพยายามที่จะเข้าใจซึ่งมันส่งผลต่อการเรียนอีกว่าเขาสามารถทำได้ มันเลยค่อนข้างชัดเจนส่วนในอีกแง่มุมนึงพอเราเอา gamification มาใช้ในการควบคุมชั้นเรียนจากเด็กๆบางคนที่เคยแบบไม่สนใจไม่ส่งงานหรือว่าเกเรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบพยายามสนใจมากขึ้นเพราะเขารู้ว่าทุกๆการกระทำในห้องเรียนมีผลต่อแต้มของเขา มีผลต่อทีมของเขาถ้าเกิดเขาตายขึ้นมานะเขาก็จะแบบเสีย คะแนนนะแล้วเขาก็จะต้องลำบากเพราะว่าเพื่อนๆในทีมแล้วก็ตัวเขาเองจะต้องมาทำงานเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนในทุกๆแง่มุมเลยที่ใหม่ลองมา Context ครูค่ะมี4แบบแบบแรกคือ definition
ผมว่าคือจะทำให้เราเรียนดีขึ้นเพราะว่า มันจะดึงดูดความสนใจของนักเรียนครับเพราะแบบท่านนั่งเรียนปกติในห้องก็บางคนจะไม่ค่อยสนใจอย่างมันน่าเบื่อ บางคนก็แบบเรียนไม่รู้เรื่องแต่ถ้าเป็นเกมก็คือ เรียนไปด้วยเล่นไปด้วยครับ รู้สึกจะสนุกสนานแล้วก็มีความรู้ที่รับได้มากกว่าปกติครับ
การที่นำเกมเข้ามาในคลาสเรียนเนี่ยมันจะทำให้การเรียนดูมีมิติมากขึ้น ไม่ใช่ว่าอะไรที่ซ้ำๆเดิมๆแบบ ทำแต่สิ่งที่เราเคยทำมาทุกวันทำให้พวกผมเนี่ยมีจิตใจในการเรียนได้มากขึ้นและ สามารถเปิดรับ ความรู้ได้มากขึ้น
ช่วยให้หนูรู้สึกว่าต้องกระตือรือร้นในการเรียนวิชานี้มากขึ้น เพราะถ้าสมมติว่าเราเกิดตายในเกมเพราะว่าเราไม่ส่งงานเพราะว่ามิตรก็จะหักแต้มไปเรื่อยๆ เขาแล้วเราก็จะกลายเป็นภาระตัวถ่วงของเพื่อน เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามิตรเขาตั้งกติกาไว้ว่า ถ้ามีคนใดคนหนึ่งตายในเกมทั้งกลุ่มจะต้องทำงาน ร่วมกันก็เลยแบบว่า ตั้งใจทำงานตั้งใจเรียนดีกว่าแล้วก็แบบจะได้ไม่ต้องมีงานเพิ่ม
เพื่อนเราไม่ส่งงานเนี้เราสามารถไปบอกเพื่อนได้ว่าเพื่อนส่งงานนี้นะเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรจะได้
ความสามัคคีแล้วก็แบบ
ไม่เป็น ความลำบากของคนในกลุ่มด้วยครับได้ความสามัคคีครับ
ก็ต้องตั้งใจเรียนแบบไม่งั้นเราตายนะอะไรอย่างนี้ค่ะ จริงๆมิดเขาอะสอนแบบสนุกอยู่แล้วแต่ว่าถ้าสมอันเนี้ยมิดเขาอะเอาเกมเข้ามาด้วยมันก็เลยแบบ มันก็ enjoy ไปด้วยอะค่ะ
ส่วนตัวหนูอะค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบเล่นเกมอะค่ะไม่ค่อยได้ชอบเรียนสักเท่าไหร่ก็คือถ้าเราได้เล่นเกมอย่างเงี้ยค่ะความจำมันจะดีขึ้นนะคะเช่น Minecraft อย่างเงี้ยค่ะที่ครูมิตเขาสอนไปในห้องอะค่ะความจำเราก็ได้ขึ้นเราเห็นภาพในเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากขึ้น
จะเป็นพูดถึงธรรมชาติต่างๆนะคะต้นไม้รอบบ้านนะ
ผมมองว่าถ้าเราเรียนเฉยๆเหมือนกับการเรียนทฤษฎีเปล่าๆรู้แค่เนื้อหาไม่รู้ปฏิบัติแต่ถ้ามีเกมขึ้นมามีสันทนาการอย่างอื่นเข้ามาจะทำให้ ตัวเราจดจำคำศัพท์รวมถึงเนื้อหาของการเรียนการสอนได้ดียิ่งขึ้นครับ เจ๋งทางด้านวิธีการสอน ของเขาค่อนข้างแหวกแนวแล้วก็ทันสมัยมากสำหรับยุคสำหรับพวกเรา เมื่อก่อนเราจะมองแค่ว่าการสอนนั้นอาจจะต้องนั่งในเฉพาะในแค่ห้องเรียนนั่งเรียนนั่งเรียนกลับบ้านถึงเวลาแต่สมัยนี้มันเปลี่ยนไป การเรียนรู้เกิดขึ้นทุกที่แม้กระทั่งรอบตัวเราในณขณะนี้
แม้ว่าจะต้องแลกกับความเหนื่อยแลกกับความพยายามมากสักแค่ไหนแต่ครูมายก็ไม่ยอมย่อท้อและพร้อมที่จะพัฒนาตนเองพัฒนาสื่อการเรียนการสอนเพื่อถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับลูกศิษย์ที่เธอรัก ได้เรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษด้วยความสุข
ที่จริงเป้าหมายของไมค์อยากจะพัฒนาไปเรื่อยๆไมค์อยากที่ จะเก่งขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันแล้วก็อยากจะให้ ความเก่งขึ้นเรื่อยๆของตัวเองที่เราพัฒนาตัวเองทุกวันอ่ะมันส่งผลไปถึงเด็กมันทำให้เด็กๆเขาแบบ มีการพัฒนาเพิ่มยิ่งขึ้นทุกวันทุกวันอย่างตอนช่วงแรกๆที่ไมค์สอนอะไมค์ยอมรับว่าไมค์ไม่ได้แบบว่าเก่งกาจมากนักแต่ว่าเราคอยพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเราเป็นตัวอย่างให้เด็กๆเขาเห็นว่าการที่เราพยายามพัฒนาตัวเองมีความพยายามเนี่ย มันดียังไงแล้วเราอยากให้แบบความพยายามของเราส่งผลให้เด็กๆเขาเห็นแล้วก็อยากให้เขา พยายามตามเราแล้วรวมถึงว่าแบบ ถึงแม้ว่าเด็กบางคนจะไม่ได้สนใจการเรียนมากเท่าไหร่เนาะมีขี้เกียจบ้างมีอะไรอย่างนี้บ้างอะไรแบบนี้นะคะเขาจะได้รู้ว่าแบบการเรียนรู้และการพยายามอ่ะมันสำคัญ Walk is here, correct? Run, very nice. Run แปลว่าวิ่งเนาะง่ายๆนะคะแล้วก็มีคำไหนอีก ตอบคือ มันคล้ายกับเบสบอลแปลว่าเราพูดได้
ครูมายมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ดีครับ ก็คือสามารถจะสอนได้ตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้นะครับ แล้วก็มีการใช้สื่อประกอบทุกครั้งที่มีการสอน แล้วก็นักเรียน ที่ครูมายสอนก็มีส่วนร่วมกับครูมายตลอดทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าดูตามกระบวนการสอนแล้วก็แผนการสอนเนี่ยครูมายสอนได้ตาม step ที่ระบุไว้ตามแผนการสอน มีการวัดผลที่ชัดเจน มีการสรุปที่ชัดเจน
I think it's a great idea because it is not only like, a normal game, but this way, because we are in the 21st century, right? And our students like to play games, like games all the time. So with Miss Mine's style of teaching, so she collaborate the style, the learning style of the students and teaching English at the same time. So they will be interested and more into like delving or diving into it as an opportunity to learn English better.
I found the big house and Goldie, aloe vera, the face mask.
The tree and flowers that grow in every
อยากบอกว่ามิตรเป็นมิตรที่ ใจดีมากแล้วก็สอนได้ดีมากๆครับ ต่อให้มิตรจะเจอเด็กที่ไม่ค่อยขยัน หรือว่าดื้อแต่มิตรก็อดทนเพื่อพวกเราครับ ขอให้มิตรสู้ๆต่อไปนะครับ
ผมคิดว่าสุดยอดเลยครับ คุณครูที่สอนผมคิดว่าเป็นหนึ่งในสองที่ผมชอบที่สุดแล้วแต่ว่า เขาสุดยอดมากเลยครับ
I want to tell the teacher mine that you are the best teacher in this school in the English subject and you're the best. The best, you're the best, the best, you're the best.
ขอให้วิทย์มาค่ะ สอนอย่างเงี้ยค่ะ ไปตลอดค่ะ แล้วก็ให้มีเกมเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิทย์มาเป็นคนน่ารักดีค่ะ
ก็อยากให้มิสมายทำเกมแบบนี้ ไปตลอดเลย
ขอบคุณมิมายที่ หาอะไรใหม่ๆ มาให้นักเรียนเล่น แล้วก็สร้างความสุขให้กับเด็กๆ แล้วก็ สร้างให้ความรู้กับเด็กๆ เยอะแยะมากๆ
ผมอยากจะบอกมิตรว่า เพิ่ม HP ให้ผมด้วยครับ อย่าหักอย่างเดียว
ส่งงานสิอยากให้มิตรแบบ ยังไงอะอยากให้มิตรแบบแจกเงินอีกหนูจะได้เอาไปแต่งตัว เพราะว่าตอนที่มิตรแจกตอนนั้นอะหนูไม่เห็นข้อความก็เลยอดได้
มันนี่มันนี่
มันนี่
มิสสวยเลิศเก่งค่ะ
Miss Mine is the best ครับ
เก่งมากค่ะ
มิสมายน่ารักมากค่ะ
มิสมายเยี่ยมมาก
You the best.
อยากฝากคุณครูหลาย ๆ ท่านนะคะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยถึงแม้ว่า สิ่งที่เรียกว่าเกมอะค่ะจะถูกมองว่าแย่เนาะแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ดีแต่ว่าไม่อยากให้มองในส่วนดีของมันถ้าเรานำส่วนดีของมันมาใช้มาผนวกรวมกันนะคะกับการเรียนการสอนเนี่ย มันคงจะทำให้การเรียนการสอนมันดูน่าสนใจขึ้นสนุกขึ้นเข้าถึงขึ้นแล้วทำให้เขามีแรงจูงใจในการเรียนที่ดีขึ้นมีทัศนคติที่ดีขึ้นต่อการเรียนพอมันครบทุกองค์ประกอบเหล่านี้แล้วอะค่ะจุดประสงค์ที่เราวางไว้อะมันไม่ยากหรอกที่เราจะไปถึงมันได้ ค่ะแล้วก็เด็กๆก็ได้รับผลประโยชน์จากการเรียนการสอนแบบนี้ด้วย
พวกเรากำลังอยู่ในศตวรรษที่ 21 ซึ่งเป็นยุคที่มีความรู้หาได้ง่ายเพียงแค่คลิกเดียว ฉะนั้นจึงเป็นความท้าทายของทั้งครูแรกรุ่น ไปจนถึงครูเก๋าเกม ที่ต้องแสวงหารูปแบบการเรียนการสอนให้สามารถสร้างแรงจูงใจ สร้างแรงกระตุ้นให้นักเรียนหันมากดไลค์หรือกด love ด้วยความภาคภูมิใจว่าครูของพวกเขานั้นคือครูจานเจ๋ง